กับนมัสการหลวงตาค่ะเอ่อพระคุณเจ้า คุณแม่ชีแล้วก็ญาติธรรมค่ะ เอ่อ หลวงตาค่ะคือไม่รู้จะส่งจะส่งการบ้านยังไงค่ะหลวงตามัน
นั่นเป็นไงอ่ะ
มันก็ คือถ้าเกิดไม่ทำตามหลวงตาสอนมันก็ไปผิดไปหลงไปหาแต่พอนึกขึ้นได้มันก็รู้ว่าเอ้า ไปทำทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแล้วอย่างแบบ คือเวลาฟังหลวงตาสอนคนอื่นน่ะมันจะเหมือนมาแก้ไขตัวเองได้ค่ะว่าอ๋อตรงนี้นี่นาที่เราไปพลาดทำอ๋อตรงนี้นี่นามันก็ค่อยๆหลุด อะไรของมันไปเองอะค่ะหลวงตา ก็ ก็ก็เหมือนจะเข้าใจที่หลวงตาเล่าอะค่ะอย่างที่หลวงตาสอนเมื่อคืนก็ก็เข้าใจอะค่ะหลวงตา แต่มีตัวหนึ่งที่มันมันจะขึ้นมาแล้วเราก็คับข้องอยู่แต่ถึงเห็นว่ามันเป็นมังกี้ไมล์นะคะหลวงตา แต่มันขึ้นมาอะไรมันก็คับข้องแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เหมือนกับมันขัดใจแต่ถึงเราบอกว่าเฮ้ยมันมังกี้ไมล์มันก็ยังขัดใจอยู่คือความรู้สึกที่มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาค่ะหลวงตา
แล้วว่าเจ้ามั่วเว้ย มั่วมั่วมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่เข้าใจเว้ย ไม่เข้าใจว่าอะไรคือลิงอะไรคือคือนิพพานธาตุคือเพียวไม
ก็นี่นี่
จะเอาลิงไปช่วยลิงตลอดเวลาเลย คือจะเอาลิงไปช่วยลิง ช่วยไปช่วยมาแล้วก็จะเอาลิงเนี่ยไปนิพพาน เดี๋ยวกำลังมั่วเนี่ยเนี่ยเราว่า มันเอาลิงไปช่วยลิงแล้วพยายามใจลิงอ่ะช่วยตัวเองจนกระทั่งลิงอ่ะนิพพาน ลิงอ่ะมันไอ้ที่ช่วยยังไงมันกระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้มันพยายามพยายามพยายามยังไงเป็นลิงหมดแหละอันนี้ผ่านธาตุมันได้แต่รู้ว่าลิงอ่ะมันมีกระดุกกระดิกได้ยุกยิกพยายาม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  ทำนู่นทำนี่พยายามจงใจตั้งใจเจตนาเป็นลิงหมดแหละไอ้ธาตุรู้มันนิพพานมันได้แต่รู้ไอ้ลิงกำลังทำนู่นทำนี่ ตอนเนี้ยเราหลงมากเลยหลงกำลังเอาลิงไปช่วยลิงแล้วว่าเราโดยคาดหมายว่าเดี๋ยวลิงจะนิพพาน เดี๋ยวเดี๋ยว เราว่าเจ้าเจ้ามั่วเว้ย
คือตัวนี้หลวงตาเห็นแล้วมันก็โกรธด้วยนะที่มันทำแต่หนูก็แบบเอ้าหลวงตาบอกว่ามันเป็นมังกี้ไมล์โกรธก็ดูมันโกรธไป มันก็โกรธอยู่หลวงตามันโกรธที่แบบมันมันยังทำกันอยู่ได้น่ะก็บอกคือไอ้ตัวที่บอกมันก็อย่างเงี้ยนะหนูก็
แสดงว่าไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวแสดงว่าไม่เข้าใจมั่วมั่วมั่ว โยมรู้ป่ะเนี่ยว่าเขามั่ว รู้เหรอ ใครอะไรรู้อะไรรู้ เออเอาเนี่ยเขากำลังมั่วมากเลยเขาจะเอาลิงช่วยลิง แล้วก็พยายามใจลิงไม่โกรธอะไรเงี้ย โยมว่ามั่วไหมเนี่ย
เออขอขอขอโอกาสครับหลวงตา
เออไหนสิเอาที่นี่
ผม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 เคยผมเคยครับผมเคย อาการประมาณว่าอย่างที่บอกว่ารู้ตัว ว่าตัวนี้มันโกรธอยู่แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมารู้ว่าตัวนี้โกรธอยู่แล้วพยายามจะจะทำให้ตัวนี้ไม่โกรธจะทำจะดูให้มันโกรธต่อไปหรือมันก็จะดับไปไอ้ตัวตัวนี้ที่มันอยู่ที่ที่มันรู้อยู่เนี่ยมันเป็นลิงครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ เข้าใจค่ะ
แค่แค่ให้หยุดครับให้หยุดรู้ ให้หยุดแล้วก็ดูแล้วก็ แล้วมันก็จะรู้เองว่าเดี๋ยวมันก็ดับไป
ค่ะเข้า
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจค่ะคือไอ้อย่างบอกที่เล่าให้ฟังอ่ะมันเหมือนเป็นละครขึ้นมาค่ะเหมือนเป็นความฝันอ่ะแล้วพอ มันไม่ทำอะไรมันรู้สึกตัวมันก็ตื่นคือมันก็ไม่มีอะไรก็เลยบอกหลวงตาว่าแล้ว หนูไม่รู้จะส่งการบ้านไงคือเราเห็นการเล่นเหมือนเราฝันนะคะหลวงตาแล้วก็ตื่นจากความฝันสักพักมันก็เข้าไปฝันอีก อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไง
มัน
ฝันแล้วก็ฝันฝันแล้วก็ฝัน
มันมันต้องมันต้องมันต้องหยุดครับ คำว่าหยุดหมายความว่ามีมีหลายท่านอาจารย์หลายท่านที่บอกให้ผมหยุดผมไม่เข้าใจจนมาวันนี้ผมว่าผมว่าผมเข้าใจแล้วว่าคำว่าหยุดก็คือก็คือไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมันจะหยุดด้วยตัวของมันเองครับ แล้วก็จะเห็นแล้วก็จะรับสภาพยอมรับสภาพกับความที่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็จิตใจมันก็สงบลงลงขึ้นเองครับโดยที่ไม่ต้องอยากรู้อะไร
โอ้โยมนี่สุดยอดนะ สุดยอดเพราะอะไร โยมเนี่ยมาอยู่ตั้งนานเนี่ย มั่วมากเลย เนี่ยโยมเนี่ยชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
ก็กล้องครับกล้องกล้องครับ
อะ กล้องมั่วมากเลย เออ แบบว่าไม่รู้เรื่องเลยฟังก็ไม่รู้เรื่องทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหวันนี้พูดเป็นธรรมหมดเลย สุดยอดนะเนี่ย มามาอยู่นี่มั่วมากเลยเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย เลยให้อยู่ในครัวอย่างเดียวเพราะว่าเป็นกุ๊กใหญ่กุ๊กใหญ่ เป็นกุ๊กใหญ่เออ
หนูเห็นแล้ว
ก็เลยแบบว่าให้อยู่ในครัวเลยดีดีดีเพราะว่ามั่วมากเลยฟังไม่รู้เรื่องมันตั้งนานฟังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็เลยไม่เคี่ยวเข็นปล่อยอ่ะอ้าวอยู่ๆมา มาพูดเป็นธรรมเฉยเลยเนี่ย เนี่ย เราว่าอย่างเนี้ยสิมันแบบว่ามั่วมั่วมั่วแล้วมาไปทำได้ก็สุดยอดแล้ว มาไปทำแบบมั่วมั่วอืม
ก็อนุโมทนาด้วย ค่ะหลวงตา
เอาซักเขาเลยเนี่ยมาไปทำมั่วไงมั่วๆมาไปทำได้ยังไงมาไปทำบทมั่วๆได้ยังไงดูสิอ่ะ ถามถามโยมกล้องเนี่ย
แล้วแล้วเห็นตัวนี้เห็นเห็นเห็นแบบนี้ เห็นหนเดียวแล้วมันยาวไปเลยแบบหนังยาวหรือว่า มีบ้างไม่มีบ้างหรือยังไงคะ
อย่างอย่างนี้ครับ เหตุการณ์ที่ทาง ที่พี่กำลังถามเนี่ย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผมหมดเลย แล้วสิ่งที่ผมพยายามจะหาและคำถามแต่ไปเนี้ยก็อยู่ในใจผมอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อก่อน จนสุดท้ายผมต้องยอมแล้วปล่อย มันหมายความว่ากลับมานั่งคิดคุ้นคิดคิดในใจคิดออกนอกอะไรไม่รู้ตัวจนทำไม่รู้ไม่มั่วๆอย่างที่หลวงตาบอกว่ามันก็มั่วไปมั่วมาจนสุดท้ายมันมันต้องปล่อยเองครับปล่อยแล้วก็วางแล้วก็หยุด คำว่าหยุดก็คือหยุดที่ที่ตัวตัวเราเองหยุดแล้วพอหยุดปุ๊บมันก็ ก็เห็นสภาพก็ได้ได้รับได้รับความรู้สึกจาก จากความเป็นธรรมชาติของมันเองเป็นยังไงครับ ต้องต้องหยุดครับ
ที่ถามอะค่ะมันหยุดแล้วเหมือนเวลาเราเบรกรถใช่ไหมคะปึ๊ก แล้วรถคันนี้หยุดเลยหรือรถคันนี้มันยังไหลไปอีกแล้วเราต้องหยุดอีกไหลไปอีกแล้วหยุดอีกหรือคุณหยุดแล้วหยุดเลย
มัน ถ้าถามอย่างนี้แปลว่ายังไม่หยุดครับ เพราะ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 ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับที่ที่ทำให้มันเกิดเรื่องอยู่ตลอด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 
ใช่ใช่คือที่เป็นอย่างนี้ค่ะหลวงตาคือมันหยุดแล้ว สองสามวันสามสี่วันมันก็เข้าไปค้นๆอีกเพื่อให้เราแบบ รู้สึกตัวแล้วก็เอ้ามันไม่ต้องไปทำอะไร แต่มันก็ เหมือนหนังยาวอะหลวงตามันมันไม่จบมันมีภาคต่ออยู่อะ
ต้องต้องยอมครับ ต้องยอม ยอมรับกับความเป็นจริงที่มันเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหสุดยอดนะพูดอะไรเป็นธรรมหมดเลยมามามานั่งข้างหน้าหน่อยสิ เปลี่ยนที่หน้าเปลี่ยนที่หน้าเปลี่ยนที่หน้าดูสิ เอาเบาะมาดิสิโอ้โหมาไงรู้มั่วมาไงรู้เนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหมา มั่วมาไงเนี่ย เอาซักเต็มที่เลยพวกเราช่วยกันซักเต็มที่ดูที่ว่าตกม้าตายเปล่า
เอ่ออย่าเล่นหนักกันแล้วกันครับ
ยอมยอมรับความเป็นจริงอะค่ะความจริงว่าอะไรคะ ที่ยอมรับ
ความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือสิ่งที่อยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นและดับไปอันนี้เนี่ยทุกคนทราบ เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจคำว่าเกิดขึ้นและดับไปเนี่ยเมื่อก่อนก็มีความรู้สึกว่ามันก็คือเอ่อมีมีเกิดขึ้นก็คือดับไปแต่มันก็ผุพังไปเข้าใจเพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกคำว่า มันเกิดขึ้นแล้วมาดับไปโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปตั้งใจหรือพยายามหรืออะไรต่างๆมันมันดับไปเองแล้วคำพูดที่ดับไปนะมันไม่ใช่ดับไปจากจากหัวคิดอย่างเงี้ยครับมันมาจากข้างใน แล้วยอมรับว่ามันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไปจริงๆแล้วได้สัมผัสกับเขากับสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้จริงๆครับ ยอม ต้องยอมรับ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับผมก็หลายวันครับหลายหลายวันจนกว่ามันจะวิ่ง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 จน จนสุดท้ายคือมันทำอะไรก็ผิดหมดอะ ทำอะไรก็ผิดหมดจะเกร็งเกินไปก็ผิดจะปล่อยยานเกินไปก็ผิดไปฟังคนนู้นก็เข้าใจคนนี้ก็เข้าใจทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วสุดท้ายก็ ไม่รู้ต้องทำยังไงก็ยอม แล้วก็วางลงแล้วก็มันก็จะสัมผัสเองได้เองว่า ว่าความว่ายอมรับกับความเป็นจริงเป็นยังไงครับ ต้องปัจจตังนะครับ
ภาษาบาลีซะด้วย
เอาเอาฟังหลวงตามาครับ
เอาซักซักซักโอ้โหกำลังเครื่องร้อนนะ
กำลังไหลเลยครับ
เอาเราเนี่ยถือไม้แล้วก็เอาเลยเอาไม่ไงมีอะไรสงสัยถามว่า
เอ่อการนมัสการหลวงตาค่ะ แล้วก็เอ่อ ทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่พี่ก้องใช่ไหมคะ พอดีจะส่งการบ้านเฉยๆค่ะ แต่ว่าก็ พูดเลยละกันค่ะ พอดีก็ได้ไปเอ่อมาครั้งแรกอะนะคะ แล้วก็ไปเข้ากลุ่ม ก็ได้มีการเอ่อพูดเรื่องแบบว่า เอ่ออยู่กับคณะตอนนี้คณะที่กำลัง ทำอยู่ present moment ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อ รู้สึกตัวว่าเผลอไปคิดบ่อยๆอะค่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่ดีมันก็จะแวบไป แล้วก็เออรู้ตัวแล้วก็กลับมาแบบเหมือนมันติดติดดับดับๆค่ะ ไม่ได้แบบว่าเป็นสภาพที่อยู่ present moment ยาวๆ ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบนี้จะมีอะไรแนะนำไหมคะ
เอาเลย ยกให้เลย
หรือว่าไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรก็คิดก็คิดก็กลับมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือมันมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งครับ
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับสักพักหนึ่ง จนจนถ้าเราเข้าไปพิจารณาคำว่าพิจารณาลึกไปเรื่อยๆอยู่ โดยที่หลวงตาบอกว่าไม่พักไม่เพียร ก็ไม่ไปเคร่งมากไม่ไปอ่อนมาก ก็แล้วก็ดูมันไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะเริ่มเข้าใจคำว่าเกิดดับมันก็เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ต้องพยายามไปว่าไม่ให้มันเกิดไม่ให้ไปคิด ให้มัน
ไม่
โฟลว์ไป
เกิดก็เกิด
อืมเกิดก็เกิดค่ะ
ก็รู้แค่เกิด ดับมันก็ดับไปก็อ๋อดับไปไม่ใช่โหดับไปแล้วดีใจ เคยมาหมดแล้วครับมันก็ดีใจ จนมันกล้าสร้างตัวตนขึ้นมาเยอะแยะจนกูรู้กูอะไรต่างๆซึ่ง ตอนหลังก็ทุกข์หมดเลยครับทุกข์แล้วก็ทุกข์ด้วยการคิดเองวิ่งหาคำตอบวิ่งอะไรต่างๆจนนั้นต้องปล่อยแล้วก็พอปล่อยเสร็จเรียบร้อยก็รู้สึกว่ามันก็เบา เบาเบาแล้วก็รับรู้จากสภาพของความเป็นจริงที่อยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าอ้าว คนต่อไปดิ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะแล้วก็
สงสัยตอนนี้ใครฟังทำไม่รู้เรื่องนะต้องให้ไปเป็นไปอยู่ในครัว อ่าว่าไง
อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันเฉยๆนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะหนูแบบว่าเกิด ปัญหาในการทำงานนิดนึง แล้วก็มันก็มีความทุกข์ที่แทรกเข้ามา แล้วก็เหมือนกับแบบเหมือนจิตมันก็สั่งให้เราปะทะ แต่ก็คือเหมือนเราเลือกที่จะแบบรู้รับรู้ว่ามันทุกข์แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็เหมือนกับรู้ว่า เดี๋ยวมันก็สุขมันก็ทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้ไม่ไม่ไม่ไปตามจิตที่มันบอกเหมือน ให้ปะทะณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกที่จะปล่อยไป ก็ แล้ว มันก็เกิดดับอยู่อย่างนี้อันอันนี้คือถูกไหมคะหรือว่า
ขออนุญาตครับ เอ่อตตอนเมื่อสองสองสามครั้งที่ที่ผ่านมาผมก็ยังคงเป็นความถามเหมือนกันว่าผมจะกลับออกไปในใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยในในกรุงเทพยังไง เพราะว่าตอนที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยเรื่องราวมันน้อย ทุกคนก็พยายามบอกว่าก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละซึ่งพอเขากลับไปที่นู่นเนี่ยมันมันไม่ไม่เหมือนกันมันมีเรื่องเข้ามาเยอะก็บอกว่าก็ให้ใช้สติแล้วก็อยู่ระลึกให้อยู่เหมือนกับอยู่ที่วัดนี่แหละใช้เหมือนชีวิตเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ก็กลับไปแล้วก็ไปสร้างตัวตนบ้างสร้างอะไรบ้างจนมาครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าการที่เราทุกข์ เป็นเพราะว่า มีเนื้องานขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายมีผลประโยชน์กับตัวเรา ทุกข์แล้ว
ใช่ค่ะมันเป็นมันมันทุกข์แต่ว่าเราเลือกที่จะแบบเหมือนปล่อยให้มันเกิดดับของมันไปเรื่อยๆแล้วก็
คำถามถามว่าทุกข์หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าถูกหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าคำถามของหนูคือการที่หนูไม่ได้ทำตามแบบเหมือนบางทีจิตมันสั่งเราว่าเหมือนกับถ้าเกิดเรื่องที่มันต้องปะทะอะไรอย่างเงี้ยเราให้เราปะทะเลยแต่เราเลือกที่จะไม่ปะทะแล้วปล่อยให้มันเกิดดับของมันไปเรื่อยๆและรับรู้ว่า อ๋ออันเนี้ยเรา ทุกข์แล้วเราก็ปล่อยแค่แค่รับรู้ว่ามันทุกข์อะค่ะ
เอ่อ ของผมมีปัญหาเหมือนกันครับเวลาที่มีปัญหาเข้ามาเนี่ย เราก็รู้ว่าเวลาที่เราจะปะทะเนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุ มันจะต้องมีใครเสียเปรียบหรือได้เปรียบ ก็พยายามทำให้ดีที่สุด คำว่าทำให้ดีที่สุดคือถ้าในชีวิตในความคิดของขันธ์ห้าที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ให้หมด เท่าที่เราคิดว่ามันถูกต้องไม่ว่าจะเป็นไม่ผิดกฎหมายหรือว่าจะ ศีลธรรมแล้วก็ถูกกาลเทศะก็ใช้ใช้ใช้ตัวนี้เป็นตัวประคองแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องการไม่ไม่ต้องหวังผลอย่างเงี้ยครับ หวังผลหมายความว่าเขาจะดีหรือเราจะร้ายก็ไม่ต้องหวังผลก็คือทำเหตุตรงนี้ให้ดีเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
คือคราวที่แล้วมาแล้วช้าช้าแล้วก็พอ pure mind มันก็เร็วขึ้นเป็นปกติ แต่ว่าเมื่อคืนตอนเวิร์กช็อปก็มี ก็มีว่าอารมณ์ช้าแล้วก็ pick up ขึ้นมาได้เวลาเวลาเพื่อนๆโยมเขาสอนมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าออกไปเราก็ติดกลับมาเราก็เคลียร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ้ย เอ้ยโยมก้อเป็นไงพ้นทุกข์แต่เฉพาะในวัดเนี่ยออกนอกวัดเป็นทุกข์อีกแล้วกลับมาในวัดเอ้าพ้นทุกข์อีกแล้ว
ขอขอขอ
ออกไปนอกวัดเป็นทุกข์อีกแล้วโยมก้อว่าไงอย่างเงี้ย
ขอโอกาสครับ ที่ที่บอกว่า แสแสดงว่าความเข้มแข็งหรือความต่อเนื่องของการปฏิบัติให้รู้จักรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยยังยังไม่เต็มยังไม่เต็มพอออกเข้าไปก็โดนกิเลสดึงหลุดออกไปขันธ์ห้าก็ดึงเข้าไปพอดึงเข้าไปก็ไปเล่นอยู่ในก็กลับมาเป็นทุกข์แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ดีไม่ดีวิ่งกลับมาที่วัด รู้สึกว่าเออที่นี่เรื่องราวมันค่อนข้างน้อยเรื่องเหตุการณ์อะไรต่างๆค่อนข้างน้อยมีเพื่อนกัลยาณมิตรคอยบอกอย่างนั้นอย่างนี้เออเราไปฟังฟังไปเอียงเอียงเอียงปุ๊บเราก็รู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นพอกลับไปเสร็จปุ๊บร้อยก็กลายเป็นว่าโดนโดนกิเลสดึงกลับไปอีกแปลว่ายังยังเข้มแข็งไม่พอครับ ยังยังเหมือนกับยังเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่พอหรือว่ายังยังมีคำถามยังมากไม่พอต้องถามเยอะๆๆๆจนรู้สึกว่าร่างเอ่อจนรู้สึกว่าจิตใจเราเราเริ่มเข้มแข็งเราเริ่มเข้าใจคำว่าเพียวไมล์กับคำว่ามังกี้ไมล์อย่างชัดเจนแล้วก็พอออกไปก็จะจะช่วยได้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ถูกครับ
ถ้าไปถูกค้านแต่แรกแล้ว
โชคดีครับที่ได้ฟังคลิปหลวงตาเยอะครับ
อ้าวใครอีกยกมือเร็ว
กับนมัสการหลวงตาค่ะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตส่งอารมณ์มาค่ะ จากเมื่อวานก็หลังจากที่หลวงตาให้ไปคุยกับแม่ชีการก็ แม่ชีก็สอนอ่าการรู้ตัวอยู่ตลอดเวลารู้เกิดดับ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ อ่าก็การใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนที่แม่ชีได้แจ้งไว้ก็คือเหมือนเหมือนติดตึก เหมือนแบบ พอนั่งไปสักพักนั่งฟัง นั่งฟังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเหมือนตึกตึกโดยที่แบบไม่รู้ตัว ก็พยายามที่จะรู้ตัวอยู่ตลอด แต่ว่าบางทีมันก็ช้าแบบไหลไปอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เพราะว่ามันอย่างที่โยมกองเขาว่ามันยังแยก monkey mind กับ pure mind ไม่ออกคือไอ้จิตบริสุทธิ์หรือนิพพานธาตุ กับไอ้ไอ้เราเนี่ยขันธ์ห้าเป็น monkey mind เป็นลิงลิงลิงทั้งตัวขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นลิงทั้งตัวนะ ตัวได้ไอ้ธาตุรู้ว่ามันมันธาตุรู้มันผสมกับดินน้ำลมไฟอากาศอะแล้วมาเป็นมามารวมเป็นลิงอะ ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุนิพพานมันรู้ลิงเลยมันเพราะว่ามันรวมกันเป็นลิงมันเลยรู้ลิงตลอดว่าลิงเคลื่อนไหวยังไงแต่ธาตุรู้มันไม่เป็นลิงลิงก็ไม่ใช่ธาตุรู้ลิงมันเป็นนิพพานธาตุมันได้แต่สักแต่ว่ารับรู้ลิงตามความเป็นจริง ตอนนี้เราแยกไม่ออกระหว่างลิงกับธาตุรู้เราผสมปนเปกัน ถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยเราดูแล้วเจ้ามั่วผสมปนเปกันแต่กองเขาเคยมั่วมาอย่างนี้ก่อนนะ ถามเขาที่ว่าเขามั่วไหมแล้วเขาหายมั่วได้ไง
เอ่อ มั่วเยอะๆครับ ก็คิดอย่างนี้แหละครับคิดไปคิดมาแล้วก็กลับไปเอ๊ะทำไมเราอย่างนั้นเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้คิดเยอะๆมันก็มันจะมั่วๆอย่างเงี้ยครับมันก็สุดท้ายก็คือ มันก็เห็นแล้วก็จะเห็นจากความเป็นจริงว่าสุดท้ายมันก็คือ คือเกิดขึ้นแล้วก็ก็ก็ดับไปเองอย่างเงี้ยครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร จึงซึ่งจากเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจคำพูดนี้เลยจริงๆครับ จะทำเยอะๆครับไม่พักไม่เพียรเหมือนหลวงตาพูด
ได้ค่ะ
สำคัญอย่ายอมแพ้และอย่าอย่าท้อถอยอย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอยอย่ายอมแพ้
ได้ค่ะแล้วตอนนี้ยังมีแบบเหมือนมีอะไรบล็อกอย่างเหมือนเมื่อวานอยู่ไหมคะ
มันยังไม่ค่อยเข้าใจมันยังงงๆอยู่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่บล็อก มันจะมันคือจะเอาตัวเราให้ได้ดีให้ได้
อืม
มันเลยมันตั้งต้นจากที่ลิงอ่ะ มันเลยผิดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมโยมกอง ตั้งต้นจากที่ลิงจะให้ลิงเป็นอะไรนี่มันมันมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ลองพิจารณาดูนะครับว่าเรา คำว่าเพียวไมล์ก็คือไม่ไม่อย่าหลอกตัวเองอย่าโกหกตัวเอง คำพูดนี้รู้สึกตราตรึงผมมากเพราะว่าผมหลบมานานแล้วก็กลับไปนั่งคิดในใจตรงนี้ตรงนี้นี่ซึ่งจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ยอมรับความจริง แล้วก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไปถามศึกษาแล้วก็คิดไปคิดมาคิดไปจนสุดท้ายมันมันจะคิดได้เองครับมัน มันทำเยอะๆครับ ทำเยอะๆคิดได้เองแล้วเราก็แยกได้เองตอนแรกก็แยกไม่ได้ก็งงๆอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาถามบ้างมาอะไรบ้างแต่อย่าหยุดอย่างที่หลวงตาบอกว่าอย่าอย่าหยุด ทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นเองครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
เออเอ ถามแล้วมาพิจารณาถามแล้วมาพิจารณาถามพิจารณา ไม่เจอลูกตาก็ถามปุ๊บไม่ชีแล้วนะ ก็เราพิจารณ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 าอย่างเงี้ยไม่อย่าท้ออย่าถอยอย่าท้อถอย อืมถ้าไม่ไม่ท้อถอยอ่ะสักวันหนึ่งต้องรู้ความจริงให้ได้ มันก็ต้องรู้ความจริงได้ถามแล้วพิจารณาเพียรพิจารณาทั้งวันทั้งคืนกัดติดจดจ่อกัดติดจดจ่อทั้งวันทั้งคืนเอายังไม่รู้อีกก็ถามตามคนนั้นเจอคนนี้ถาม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 แล้วก็พิจารณาพิจารณาเอ๊ะมันต้องไปถามคนนั้นยังไม่เข้าใจทำไม่เข้าใจมั่ว มันก็มั่วถามไม่อย่างเงี้ยมั่วปฏิบัติผิดๆถูกๆอยู่นั่นแหละ หลวงตาเคยเป็นมาก่อน มีมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะ แต่ไปหาท่านไม่เคยไม่ไม่เคยมีถูก ไปหาท่านไม่เคยมีถูกเลย ผิด อะไรอุตส่าห์ทำแทบตาย ปฏิบัติแทบตายผิด ไปอีกผิด ผิด คือสรุปแล้วไปหาท่านไม่เคยมีมีถูกสักครั้งเดียว แล้วก็งงว่า แล้วปฏิบัติเพียรแทบตายนะไม่ใช่ไม่เพียร แต่ทำไมไม่เคยมีถูกเลย ผิดตลอดแหละผิด มาได้รับคำเฉลยที่หลังว่า มันไม่ถูกหรอกมันต้องผิดอย่างนี้แหละ เพราะอะไรเพราะถูกมันก็นิพพานเลยอ้าวโอ้โหเพราะถูกก็นิพพานเลยเหรอแหมเราก็นึกว่าเออมันยังไงไม่นิพพานก็ถูกบ้างไม่ถูกเลยถ้าไม่นิพพานไม่มีถูกผิดหมด เพราะอะไรอ่ะ ถ้าบอกว่าไหนไม่ใช่มันยึดตรงนั้นแล้วไม่ไปต่อแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่มีถูกหรอกผิดตลอดให้รู้เลย มาถามอะไรผิดแต่ไอ้ผิดอ่ะเพื่อถูก ผิดเพื่อถูกผิดเพื่อถูกไอ้ที่ถูกไม่มีหรอกมาถามว่าถูกผิด ผิดตรงนั้นแหละ เพราะว่า ไอ้ที่เราบอกว่าเออก็ถูกเยอะแล้ว แต่ มันยังผิดผิดอีกหน่อย <laughs> จะบอกว่าผิดทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวจะหมดกำลังใจ ไอ้ที่เราบอกว่าเออมันถูกมาเยอะแล้วที่ปฏิบัติเนี่ย เออแต่ก็ให้กำลังใจแล้ว อืม สุดท้ายก็แต่ แต่มันยังมีอีกหน่อยนึงนะที่ยังไม่เข้าใจเอออย่างนี้แน่มันก็ค่อยๆค่อยๆตะล่อมตะล่อมไป แต่ไม่มีหรอกไอ้ถูกหมดเลยถูกหมดเลยทุกอย่างไม่มีนั่นถูกหมดเลยนิพพานแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องไปเสียใจหรอกว่าผิดเนี่ย มันมันยังถูกไม่หมดหรอกถ้าถูกหมดมันนิพพานแล้ว นะ อืม ถ้าไม่ท้อสักอย่างเนี่ย ยังไงอะกัดติดจดจ่อทำความเพียรไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไอ้ฉันทะฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสาเนี่ยฉันทะฉันทะใจรักใจรักจริงๆอะรักจริงหวังแต่งพระนิพพานเนี่ย ไอ้รักจริงหวังแต่งที่ที่โยมเขาบอกว่ารักจริงหวังแต่งพระนิพพานรักจริงหวังแต่งเที่ยวไรเที่ยวคืนเดี๋ยวไม่ได้แต่งอะ เออไม่ท้อไม่ท้อรักจริงไม่ท้อเดี๋ยวก็ได้แต่งเนี่ยแล้วไอ้ฉันทะวิริยะเพียรเพียรเพียรเที่ยวไรเที่ยวคือเพียรกัดติดจดจ่อ จิตตะก็คือเอาใจจดจ่อกัดติดจดจ่อเดี๋ยวมันก็ต้องได้แต่งเนี่ยคนรักจริงกัดติดจดจ่อเช้าค่ำเช้ากลางวันเย็น มันเดี๋ยวมันก็ได้แต่งรักจริงอ่ะอืม แล้วก็วิมังสาก็วิเคราะห์เอ๊ะทำไมมันไม่ได้แต่งกันทีวะไม่ได้แต่งกันนิพพานสักทีเป็นเพราะอะไรวิเคราะห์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 ไปถามคนนี้บ้างคนนี้บ้างถามนั่น เดี๋ยวก็เออก็ค่อยวิเคราะห์วิเคราะห์ไปเดี๋ยวมันก็มันก็ได้แต่งเอง เออมีอิทธิบาทสี่ชัดแล้วก็มีพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาศรัทธา ศรัทธาในพระธรรมคำสอนไม่งอนแง่นคลอนแคลน ขอให้เชื่อมั่นในในเส้นทางอริยมรรคอริยผล เชื่อมั่นในพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่นในพ่อแม่ครูอาจารย์ เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็ถ้าพุทธเจ้าตรัสไว้ ถ้าประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย โลกไม่ย่อมไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไม่ต้องห่วงหรอก ก็คืออะไรล่ะปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าคือทำใดถ้ามีถ้ายึดมั่นถือมั่นผิดหมด ถ้าทำใดไม่ยึดมั่นถือมั่นได้แต่เรียนรู้แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นว่าไม่ไม่มีอะไรเลยยึดมั่นถือมั่นได้นั้นถูกทำหมดถ้าทำอะไรยึดมั่นถือมั่นผิดธรรมหมดแม้แต่พระนิพพานไปยึดก็สิ ทุกตาย เข้าใจบ่